สวัสดีครับผม เนี่ยดูมันเขียนบางปะกงมันยังเขียนผิดเลยมันต้องไม่มีรอเรือ นะครับก็ชุดนี้เป็นของ Toyota D4D นะครับ เป็นชุดที่พังมานะครับที่รถสตาร์ทไม่ติดแล้วไปไล่กันนะครับเบื้องต้น ปลายก็ไหม้หมดปอกก็เสีย นะครับโอริงแหวนมา7ตัว 2 4 6 7ตัวแต่ไม่แน่สูบหนึ่งมันอาจจะมีอยู่เดี๋ยวต้องไปเอาลองเอาในออกอีกทีแล้วก็ไอชุด orifice นี่ก็รั่วหมดเลยเดี๋ยวผมจะใช้ชุด orifice เป็นของแท้ถอดนะครับมันจะทนหน่อย ผมมีเยอะของแท้ถอดมีเยอะแต่นี้ผมก็เอามาหลายๆอันนะครับแต่มันจะใช้แค่4อัน นะครับแล้วก็ ปอกผมจะใช้เป็นปอกแท้ของขีดเดียวนะครับ ปลายก็จะเป็นของ PCA Racing นะครับเป็นเกรดคุณภาพที่ความแข็งของเหล็ก ผมกล้าพูดนะความแข็งของเนื้อเหล็กนี่ นะครับค่อนข้างดีนะครับจะบอกว่าดีกว่าแท้ เดี๋ยวแม่งก็โดนดราม่ากันอีกนะ ผมบอกเลยนะครับ ถึงตอนมันจะต่ำเราไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ฝีมือคนทำนะครับมันอยู่ที่ฝีมือคนทำฉะนั้นแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้มันจบ แล้วก็งานมันต้องใช้ได้ทนทานนะครับไม่ใช่แม่งใส่ไป2วัน3วันพังยังไงมันก็ใช้ได้แต่ถ้าระบบน้ำมันยังสกปรกอยู่ ต่อให้มึงใช้หัวฉีดปลายแท้โคตรแท้โคตรของโคตรแท้มันก็พังเหมือนเดิม นะครับ <coughs> ขออภัย มันอยู่ที่ขั้นตอนในการทำงานของแต่ละคนมากกว่านะครับขั้นตอนใครมากกว่ากัน นะครับ ขั้นตอนยิ่งมากนะครับการทำก็ยิ่งช้าความเสี่ยงก็ยิ่งสูงนะครับ คุณอย่าคิดว่า เฮ้ยแค่เปลี่ยนปลายหัวฉีดเองทำไมแม่ง แพงจังทำไมแม่งรื้อเยอะจังทำไมคนนั้นทำแค่แป๊บเดียวเองคนนี้แม่งทำทิ้งเป็นวัน มึงลองคิดดูนะครับว่าอันไหนมันแพงกว่ากัน นะครับทำมา85อันนี้รอยเหมือนเอาปากกาไปบีบนะมันบี้อยู่ หัวไหนไม่รู้มันมีบี้รอยเอาปากกาบีบนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ เดี๋ยว หัวไหนวะ ตอนถอดออกมันฝืนอยู่ มันมองไม่เห็นนะแต่มันบีบมันรอยมันบีบมานี่ไง บีบแล้วมันไปโดนหัวไฟไง มันก็บี้เสร็จปุ๊บมันก็ ถอดเข้าถอดออกลำบากก็คือไปบีบปากกาเฉยไม่มีแท่นจับ บีบปากกาเฉยแล้วก็เปลี่ยนปลายหยอดน้ำมันไม่ได้ล้างอะไรเลยข้างบนยังเน่าอยู่เลยไอ้ห่ามึงใส่ปลายโคตรปลายดีแค่ไหนมันก็พังจำเอาไว้นะขั้นตอนไม่เท่ากัน นะครับ ไม่ได้หมายว่าราคาแม่งจะ เท่ากันนะเว้ยโอเคแค่นี้คิดได้ แค่นี้ก็ไปหาที่ทำเอา ทำที่กูก็แพงหน่อยนะแค่นั้นนะจบโอเคแต่อาจจะไม่ได้แพงอย่างที่มึงคิดก็ได้นะเว้ย